สวัสดีนะคะอันนี้นะคะเป็นช่อง skin care นะคะสำหรับการดูแลผิวพรรณนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูคลิปเกี่ยวกับการ พอกผิว ดูแลผิวด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ด้วยเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ใครที่ชอบนะคะติดตามไว้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการพอกหน้าด้วย ว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้จะมีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะคะ แก้ฟอกช้ำกับการ โดนน้ำร้อนลวก กับการแผลเป็น กับการที่ พอกหน้าแล้วไม่มีสิว ดูแลให้ให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น มีความ โอเคกับผิว ใครที่ผิวแห้งก็ทำบ่อยๆ แล้วก็จะชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ทำให้หน้าใสนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะเอามาร์กหน้าไปเลย มาร์กไปเลยนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ทำตามก็ได้นะคะ ไปเด็ดว่านหางจระเข้มาแล้วก็ กางออกมาล้างนิดหน่อย แล้วก็เอามาใส่หน้าเลยนะคะ ไม่ต้องเอายางออกก็ได้นะคะ